แต่ทีนี้เนี่ยสวออกตัวแรงว่าจะไม่ยกมือให้คุณพิธาไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอแรงกดดันจากกลุ่มผู้ชุมนุมฮะเพราะว่าเขานัดรวมตัวกันแล้วครับคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ม็อบราษฎรนะครับกับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยเขานัดกันว่า 23 เตรียมลงถนนกดดันสว 250 คนให้โหวตเลือกนายกตามฉันทามติของประชาชนนะครับโดยเผยแพร่เอาไว้นี่ฮะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเพจใน Facebook เนี่ยโพสต์ข้อความนัดหมายการชุมนุมใจความก็ตามนี้เลยคือการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่สะท้อนความต้องการของประชาชนนะครับเมื่อเสียงของประชาชนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงตามหลักการของประชาธิปไตยก็ควรจะเป็นไปตามนั้นแต่ดูเหมือนว่าสมาชิกวุฒิสภาบางคนจะแสดงถึงความไม่เห็นด้วยพร้อมที่จะคัดค้านตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและพร้อมที่จะยับยั้งความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในทุกวิถีทางดังนั้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยมาร่วมกันยืนยันหลักการว่าสวไม่โหวตสวนมติประชาชนชัยชนะของประชาชนในครั้งนี้ต้องไม่ถูกทำลายโดยเสียงของสวนัดกันเมื่อไหร่ 5 โมงเย็นวันพรุ่งนี้ครับอังคารที่ 23 พฤษภาคมจุดที่เขานัดกันก็คือหน้ารัฐสภาฝั่งบุญรอดก็คือรัฐสภาเกียรติกายนะสภาใหม่นะครับแต่ว่าการนัดชุมนุมครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันจะหลงเหลงหลงเหลงยังไงตอบไม่ถูกเหมือนกันเนื่องจากว่าอันนี้แค่ประกาศนัดเตรียมชุมนุมมีบรรดาคนที่ไม่เห็นด้วยเข้าไปแสดงความเห็นแล้วนะครับเพราะว่าไม่สนับสนุนชาวเน็ตส่วนใหญ่ไปแสดงความเห็นบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมครั้งนี้มันเร็วเกินไปรอหน่อยไม่ได้เหรอรอดูการจัดการของพรรคก้าวไกลก่อนเนื่องจากว่าถ้าเกิดดูจากพรรคแล้วเนี่ยก้าวไกลเขายังมั่นอกมั่นใจว่าจะสามารถรวบรวมเสียงได้ก็เลยไม่เห็นด้วยที่จะจัดให้มีการชุมนุมในช่วงนี้ซึ่งอาจจะทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาทำงานลำบากมากยิ่งขึ้นทางที่ดีควรจะไปกดดันให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งหรือจะชุมนุมกดดันวันที่สวมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่สายแต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับและล่าสุดเองเนี่ยสวว่ายังไงเขานัดเตรียมชุมนุมกันวันพรุ่งนี้จะไปกดดันที่ตรงข้ามรัฐสภาสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะออกมาแสดงความเห็นว่าอ๋อไม่กังวลฮะชุมนุมไปถือว่าเป็นสีสันของประชาธิปไตยครับ
ค่ะ
ให้ครบ
ผมว่ามันเป็นสีสันประชาธิปไตยนะไม่ได้ขัดข้องเลยนะครับการแสดงออกนะครับแต่ว่าก็คงไม่ใช่การบังคับหรือการมาข่มขู่กันนะครับสวก็มีเหตุมีผลนะฮะแล้วก็ ใครบอกว่า สวไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับสามารถแสดงออกได้นะครับแต่ก็ขอให้อยู่ในเหตุในผล หรือว่า เห็นผู้อื่นเนี่ยที่เห็นต่างเนี่ยก็ไม่ใช่ศัตรูนะครับคนไทยด้วยกันอย่ามาทะเลาะอย่ามาทำร้ายกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจากฝ่ายไหนไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตามเนี่ยสามารถ เห็นด้วยกับสวหรือเห็นต่างจากสวได้ทั้งหมดนะครับ
นี่แหละครับสวกิติศักดิ์ก็บอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องเคารพความเห็นต่างของคนอื่นในระบอบประชาธิปไตยก็ต้องเห็นต่างก็ต้องเห็นด้วยว่าก็ต้องยอมรับว่าสวเขาก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ดังนั้นเนี่ยชุมนุม
แม้ว่าจะไม่ได้เลือกมา
<laughs> ดังนั้นเนี่ยอยากชุมนุมก็ชุมนุมไปไม่ได้กดดันอะไร
มัน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็น
แค่ความบันเทิง
สีสันของประชาธิปไตย
เท่านั้นเองอยากรู้ว่าท่านทานอะไรอ่ะ ท่านถึงได้มีพลังใจแบบ
แกร่งนะ
ด้านบวกอ่ะแกร่งจริง
คือท่านมองโลกในแง่บวกแล้วท่านก็มีความมั่นใจว่ามีพวกกลุ่มสวเนี่ยมีความรู้ความสามารถ
ท่านมองบวก
ใช่
ที่จะสามารถเลือกนายกคนที่เหมาะสมกับประเทศไทยได้มากกว่าเสียงประชาชนหรือเปล่าอันนี้เขาก็ฝากถามกันมานะคะ
ฮะ